สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกท่านครับอยู่กับผม เป้ยนาเวนครับ
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune.
ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านครับมาจะลอง การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า
Fatevi sentire, gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso.
แชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่มครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ
Queste le scelte del tecnico di casa per il match di oggi.
มาลายู เวนตุสครับพบกับ ทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลน่าครับ
Con il numero 1, Wojciech Szczesny.
ซึ่งคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็ คืนวันพุธ ที่
Con il numero 3, Giorgio Chiellini.
28 ตุลาคมนะฮะเวลา ตี 3ตรงครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ ตามช่องทางต่างๆนะครับ
Con il numero 19, Leonardo Bonucci.
การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองโดยมีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชม เช่นเดิมนะผมรักใครชอบใครเชียร์ก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะฮะ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับระหว่างยูเว่กับบาร์ซ่านะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยบางท่านที่ว่าทำไมโลโก้ของยูเวนตุสทำไมไม่เป็นเหมือนของจริงนะเนื่องจาก ทางด้านเกม FIFA 21 ครับติดลิขสิทธิ์ นะครับก็เลย เปลี่ยนชื่อฮะแต่ว่านักเตะอะไรนี่เหมือนเดิมทุกอย่างฮะ แล้วก็เป็นการโคจรมาพบกันครั้งระหว่างโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่นะฮะ ซึ่งตอนผมทำคลิปอยู่นี่โรนัลโดติดโควิด -19 นะไม่รู้ว่าของจริงนี่จะ หายทันลงสนามหรือเปล่าแต่ว่าผมต้องใส่ลงนะถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าติดตามนะฮะ ครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER นะครับแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับผมลิงก์ด้านล่างนะฮะ นี่ครับยูเวนตุสนะฮะโอ้โหสีเสื้ออย่างกับทีมชาติอิตาลีนะฮะ เป็นทางฝั่งบาร์ซ่าทีมเยือนในวันนี้มาชุดใหญ่เลยนะฮะ และนี่คือรายชื่อ ของทางฝั่งบาร์เซ
Grazie per essere qui oggi e buon divertimento!
โลน่าครับผม เมียเลมเปียนิชครับวันนี้ไม่ลงนะฮะเป็นตัวสำรองนะฮะ อาจจะลงข้างหลังเจอทีมเก่าตัวเองฮะ ในลูกมีฟาตินะฮะกรีซมันน์แล้วก็เมสซี่เอาครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับยูเวนตุสเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ นี่ครับยูเว่มาชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ บุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางบาซ่ามาชุดในเสื้อสีแดงเลือดหมูครับบุกจากขวาไปซ้าย เอาฮะจังหวะนี้ครับโรนัลโดได้บอลนะ โรนัลโดยังไงครับไหลมาที่ลาบิโอ โอ้กินมันซ้ายที่ฮวนควาโด ครับวันนี้เป็นวิงแบ็กนะฮะควาโดกระชากลูกนี้ยังไงครับโดนบีบเข้ามุมแล้ว ต้องย้อนหรือเปล่าครับ อยากจะฝืนทางเดิมแม่ลูกนี้ทำบอลลั่นออกไปเองอ้าวยังได้ทุ่มฮะฮวนควาโด โรนัลโดครับเข้าขวาโยกมาลูกนี้เอาครับบาซ่าได้บอลขึ้นมานะปีเก้ครับเล่นกับลองเล่ฮะ ลองเล่ครับถือว่าแก้ไขได้ดีครับให้มาที่อาบ้า จอร์ดิอัลบ้าอีกครั้งหนึ่งฮะ อาบ้าตั้งใหม่นะฮะที่ด้านของลองเล่ก็วางยาวๆมานี้ไม่ข้ามด้านของเครินี่ฮะ ลาบิโอ เบอร์นาร์เดชี่ครับโยกเข้ากลางมา ยกมงไปได้ก่อนครับดิบาร่ามาที่โรนัลโดอาบดันขวาโล่งฮะ เบอร์นาร์เดชี่ครับเติมขึ้นมาจังหวะนี้ ยังเปิดไม่ได้นะ ตรงนั้นอัลบ้ากดดันอยู่ฮะเบอร์นาร์เดชี่มองหาเพื่อนโอ้โห งัดลูกนี้มาครับอาบโรโดเก็บบอลมงชงมาที่ด้านของแรมซี่ เบอร์นาร์เดชี่โดนลองเล่จิ้มบอลได้เอาครับอันซูฟาติได้บอลครับเล่นกับกินส์มัน ไหลมาทางด้านขวาที่เมสซี่ เมสซี่ดวลกับซานโดฮะ ย้อนขึ้นมาที่ทางด้านของเซอร์จิโอโรเบโตบอลที่บุสเกตครับ แฟรงกี้เดยอง กุติโยครับย้อนมาที่แฟรงกี้ฮะ ไหลมาที่กินส์มัน ด้านซ้ายที่อันซูฟาติเอาครับด้านซ้ายเติมนะเอาบ้าเติมแล้วฟาติยังไม่ให้โดนอาตูฮะ อาตูนี่เด็กเก่าบาซ่านะฮะ เจอทีมเก่าตัวเองฮะอาตูนี่ ซานโดครับยกเข้ากลางมาที่ลาบิโอ ให้ทางด้านของอาตู อาตูแทงมาที่ดิบาร่า ลาครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาโรนโดวิ่งนำทางเนี้ยอาตูเข้าขวาแม่ตรงนี้ไหม ไม่ลองสับไก่ยิงนะแม่ แฟรงกี้เดยองครับ ให้มากินส์มันโหม่งขึ้นมาที่แฟรงกี้ฮะเปลี่ยนแกนด้านขวาสุดนะที่เรียวเมสซี่ เมสซี่ทันไหมจังหวะนี้ ไม่ทันเอ้าทันนะเพื่อนโอ้โห
La signorina Veronica Lazzi è in attesa alla biglietteria dello stadio per urgenza.
มีความเร็วครับเมสซี่เมส ซี่จะเปิด แม่ฉลับบล็อกของยู เว่นิดนึงนะ เอาครับยูเว่จะสวนกลับเร็วฮะฮวนควาโด ตัวไหลเข้ากลางที่ลาบิโอครับลาบิโอเปลี่ยนแกนทันทีครับด้านขวา เบอร์นาร์เดชี ฝากกลางกันนะที่อาตู เอาครับแรมซี่ ให้มาที่ดิบาร่า ดิบาร่าครับเล่นกับอาตูฮะมาที่ลาบิโอ ตันสายหัวโดขอบอลแต่เลือกที่โรนัลโดครับโรนัลโด จิ้มต่อมาที่แม่ ลองเล่ถึงบอลก่อนนะฮะ ลูกทุ่มของเจ้าบ้านนะยูเวนตุสนะฮะ ลาบิโอ ต่อส้นมาครับที่ฮวนควาโด ฮวนควาโด ต้องยอดขึ้นมาที่ซานโดนะฮะตั้งใหม่ที่บูนูชีครับเข้ากลางที่อาตู ดิบาร่าครับมาที่แรมซี่ครับโรนัลโด ดิบาร่าคืนโรนัลโดจะจิ้มต่อที่แรมซี่ไม่ถึงนะ เธอเซียนครับไหลต่อที่ลองเล่ให้มาที่อาบา อาบาคืนลองเล่ฮะเข้ากลางที่แฟรงกี้เดยองมาขวาที่เซอร์จิโอโรเบโตฮะ โอ้ครึ่งแรกนี้ถือว่าเกมสูสีนะเพื่อนๆ เมสซี่ ยกมาด้านขวาที่แซจี้โรเบโตครับ กริซมันน์พลิกได้เมสซี่วิ่งทำทางครับเอาแล้วนี่เมสซี่ ยิงด้วยซ้ายแม่ ยัง ซานโดยังตามมาบล็อกได้ดีนะจังหวะนี้ นี่ครับพยายามแต่งเข้าซ้ายนะฮะ เอาครับได้ลูกเตะมุมทางด้านของทีมเยือนฮะ เล่นสั้นครับบาซ่าบอลอยู่ที่คูตินโญ่ครับ เมสซี่มาที่คูตินโญ่ฮะ คูตินโญ่ตั้งใหม่นะคืนหลังนะครับ ฝากกลางที่เดยอง บุสเกตจะยิงไข่ซานโดครับบล็อกไม่ได้ฮะอ้าวจังหวะสวนเร็วของทางด้านยูเวนตุสนะ ลาบิโอ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะฮะ การจะลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่2ครับระหว่าง ยูเวนตุสกับบาร์ซ่าที่เสมอกันอยู่ 0-0 นะในครึ่งแรก เมสซี่ มาที่โรเบโต้ฮะ คืนเมสซี่ หลอกโซนมาที่เซร์จิโอโรเบโต้เข้ากลางมาที่บุสเกตนะ บุสเกตมาคูตินโยยังไงครับ จิมมาที่กรีซมันน์เข้าซ้ายลูกที่ยกธงล้ำหน้าไปแล้วนะลูกนี้โอ้โห อุ้มกับเส้นนี่ยกธงช้านิดนึงนะแม่ เอาลูกตั้งเตะครับของทางฝั่งยูเว่ฮะโบนุชีวางยาวครับนี้ ครึ่งแรกกรรมการเอาเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะฮะ เอาละครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างยูเวนตุสกับบาร์เซโลน่าครับครึ่งแรกจบไปฮะเสมอกันไป0-0นะเดี๋ยวกลับมาดูครึ่งหลังกันต่อว่าสกอร์จะออกมาเช่นใดนะผมเดี๋ยวมาใหม่แป๊บนึงนะฮะเพื่อนครับผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับเริ่มเกมในครึ่งหลังครับ ต้องดูการแก้เกมของผู้จัดการทีมทั้งสองฝ่ายว่าจะมีการแก้เกมยังไงนะฮะ เอาครับตอนนี้เป็นบอลของทีมเยือนนะบาซ่า บุสเกตครับ บอลด้านซ้ายที่ฟาติ ถึงยอมาที่อัลบา อันซูฟาติครับมาที่จอร์ดี้อัลบา อัลบายกเข้ากลางมาแม่ซานโดเก็บบอลได้ครับให้มันที่โบนุชีครับ ไหลด้านข้างที่ฮวนควาโด ขอโดครับขึ้นมาที่ด้านของซานโด โรนัลโดฮะมาที่ดีบาร่า ด้านขวามีเบอร์นาร์ดชี่ครับ โรโดคืนมาที่โบนุชี่ครับให้มาที่อาตู แรมซี่ฮะ เอาด้านขวาหลุดมาแล้วตอนนี้เบอร์นาร์ดชี่ไหลเข้ากลางซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ1-0นะโอ้โหเปาโลดีบาล่าฮะ ซัดที่ทีมเยือนนะขอไปทีมเจ้าบ้านนะขึ้นนำ1-0นะฮะ โอ้ต้องชมคนจ่ายนะแม่ปาดเข้ามาถือว่าได้ลุ้นแล้วเนี่ย จิ้มต่อแล้วมันเข้าซ้ายเรียบร้อยครับ เอาตอนนี้ครับเจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 นะโอ้โหตอนนี้
Ha segnato la formazione di casa con il numero 10 Paulo Dybala.
ทีมเยือนบาซ่างานหนักนะฮะ เดยองครับเล่นกับคูตินโญ่ฮะ โยมาที่เลเนลเมสซี่ครับ เมสซี่วันนี้ยังไม่แผงฤทธิ์นะฮะ เข้ากลางมา บุสเกต ขึ้นมาที่ปีเก้ครับ แฟรงกี้เดยอง อากินสมันนะ มันยึกไปยึกมาครับโมชีไม่ลงฮะขอแบบมิคีเลนี่ครับผม ตัวทีมของทางฝั่งยูเว่นะฮะ อาตูครับ อาตูครับให้มาด้านขวาที่ด้านของเบอร์นาร์เดชี่ครับยกโอ้โหให้เพื่อนเล่นยากนะเบอร์นาร์เดชี่ เป็นบอลของบาซ่าครับตอนนี้บอลอยู่ที่เมสซี่ฮะ เมสซี่เล่นกับกินสมัน กินสมันตรงนี้ คืนมาที่บุสเกต บุสเกตจะแทงนี้ติดโบนุชี่ครับแถว2บาซ่ายังเก็บได้นะฮะ บุสเกตเอานี้มีพื้นที่แฟรงกี้เดยองซัดเรียบร้อยครับ1-1นะโอ้โหเอาจนได้ครับบาร์เซโลน่า เนี่ยจังหวะที่กองหลังของทางฝั่งยูเวนตุสครับประกบตัวพลาดนะยืนห่างกันนะทำให้มีช่อง ในการจ่ายตรงนี้ครับเนี่ยครับเราดูภาพช้าเนี่ยครับบุสเกตครับ ครองบอลจนนี่ครับจนทางฝั่งของแฟรงกี้นี่วิ่งหนีตัวประกบมาได้นะฮะ แล้วก็ตีเสมอเป็น1-1ครับผมโอ้โหเกมนี้กลับมาเสมอ1-1แล้วนะ เอาครับยูเวนตุสเปลี่ยนตัวครับทองด้านของอาตูออกนะฮะ
Barcellona a segno con il numero 21 Frenkie de Jong.
เอาอาตูยังอยู่นะส่ง น่าจะถอดทางด้านของเบอร์นาเดชชี่นะอ้าวครับเป็นเบอร์นาเดชชี่จริงๆนะฮะ
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
แต่หน้าตาเตะนี่คล้ายครับอาตูมากนะฮะขออภัยเพื่อนด้วยครับผม
Esce dal campo con il numero 33 Federico Bernardeschi.
รับชมแล้วครับเพื่อนๆถูกใจชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ
Entra con il numero 44 Dejan Kulusevski.
แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับผม แล้วก็เว็บไซต์ไหนที่ต้องการให้ช่อง NAWENG ROVER โปรโมทเว็บไซต์ให้ไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตรงช่องเพจ NAWENG ROVER นะครับผมขอบคุณครับ มาดูบอลกันต่อฮะ ลูกนี้แรมซี่ลูกนี้ปีโอ้โหยังได้ครับแรมซี่ยังของบอลยังไม่ปล่อยบอลเอาจังหวะนี้อาตูเก็บได้ แทงมาดีบาร่าจะพลิกครับบาซ่าไม่ยอมนะเอาบ้าให้มาที่ด้านของอันซูฟาติ ครับแม่จังหวะนี้ต้องรอเพื่อนเติมมาเอาบ้าเติมมาแล้ว เอาบ้าพาทัวร์จังหวะนี้ ต้องเอาบ้าจ่ายบ้านเองนะแม่ โบนุชี่ครับเปลี่ยนแกนด้านซ้ายที่ฮวนควาโดครับฝากกลางที่ทางด้านของแรมซี่ ดิบลาครับให้มาที่โรนัลโด แรมซี่ฮะ ดิบลาครับย้อนขึ้นมา ผมว่าแมตช์นี้เสมอก็ถือว่าโอเคนะฮะ <laughs> อาตูฮะ มาด้านขวาไม่ถึงนะเอาได้ครับวันนี้ยูเว่ เจ้าบ้านเริ่มบุกหนักนะฮะ โรนัลโดปีเกฟเข้าเต็มนะฮะโรนัลโดยังได้ครับลาบิโอ เอาครับแรมซี่ ให้มันซาที่ฮวนควาโด หาเหลี่ยมอยู่ฮะ ตัวลุมสองครับเข้ากลางมาที่แรมซี่ฮวนควาโด โอ้ยูเว่ก็เจาะไม่เข้านะวันนี้ แรมซี่เอาครับบาซ่าตัดได้ฮะกินส์มัน เลือกเลยครับซ้ายขวาฮะเมสซี่ มาที่แฟรงกี้ครับคูติโญ่ให้มาที่กินส์มัน มาที่เลโอเมสซี่ครับ กินส์มัน เมสซี่ เอาครับกินส์มันจังหวะนี้กูตินโยดึงจังหวะโอ้โหลูกนี้จ่ายแม่ซานโดครับ ตามมาที่ดีครับลูกนี้ เอาเลยครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะแม่ต้องดูว่าครึ่งหลังกรรมการจะทดกี่นาทีนะ ทด1นาทีครับโอ้โหแบบเดียวนะ1นาทีกูติโยไหลมาฟาติเอาครับกูติโยลูกนี้ได้ลุ้นโอ้โหเชสนี่ยังเซฟไม่ได้นะ แล้วก็น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับผม ยังไม่ออกบอลนะฮะด้านเชสนี่ฮะ ดึงเวลานะฮะแล้วก็ผู้ตัดสินยังไงครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะฮะ การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างทางด้านของยูเวนตุสกับบาร์เซโลนาฮะ เสมอกันไป1-1ครับผม ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆติดตามชมกันต่อไปก็จะกลับอย่าลืมกลับมารายงานผลสกอร์ด้วยนะฮะ ส่วนนี้ครับผมเปิ้ลนาเวงก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า